ไปดูเหตุการณ์ในผับย่านลาดกระบังกันนะคะ มีคนเอาปืนมารัวยิงเป็น 10-20 นัดเลยทีเดียว คนกำลังไปเที่ยวสนุกๆเลยค่ะ กลายเป็นว่าแตกตื่นกันหมดเลยค่ะ โอ้เริ่มจากเสื้อขาวที่อยู่หัวโต๊ะก่อนนะคะ เหมือนขว้างขวดขว้างอะไรกันกระหน่ำเลยทีเดียว จากนั้นเสื้อดำเดินมาจากทางฝั่งซ้ายของจอค่ะ ชูแขนขึ้นสุด แล้วก็รัวยิงปืนในมือแบบเหมือนยิงขึ้นฟ้า
อืม
แต่นี่คือยิงขึ้นเพดานนะคะ
ครับ
ไม่หมดเสื้อแดงเดินข้ามโต๊ะข้ามเก้าอี้
โอ้โฮ
ในมือมีปืนแล้วก็หันกระบอกปืนยิงไปทางคนที่เขามาเที่ยวในนี้ด้วย
โอ
แล้วก็รัวยิงใส่แบบนี้
้
นับแล้วเนี่ยเป็น 20 นัดเลยนะคะ
ครับ
เริ่มจากภาพนี้เนี่ยมี Facebook บ้าข่าวไปเรื่อยเนี่ยเอามาเผยแพร่เอาไว้ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่สถานบันเทิงแห่งนี้ค่ะ ไปคุยกับชาวบ้านนะคะ บอกว่าคืนนั้นเนี่ยประมาณ ตีหนึ่งเข้าเช้าวันอาทิตย์แหละ ได้ยินเสียงปืนแถวนั้นนะคะดังตอนแรกคิดว่าเสียงประทัด แต่ตอนนั้นยังไม่หลับค่ะ ก็เลยออกมาดูปรากฏว่าเห็นคนวิ่งกรูออกมาจากผับ ก็ชัวร์แล้วแหละไม่ใช่ประทัดหรอกมีเหตุการณ์ยิงกันแน่ๆนะคะ แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆเขาก็ขอไม่พูดก็แล้วกัน ทีมข่าวไปถามต่อจากชาวบ้านอีกคนนึงค่ะ บอกว่ามีผู้ชายคนนึงมาตะโกนไล่นักข่าวนะบอกว่าตรงนี้มันสถานที่ส่วนบุคคลห้ามถ่ายภาพ
อืม
ทีนี้ผู้ชายคนนี้ค่ะ บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดูแลพื้นที่ พยายามจะถามข้อมูลอะไรแต่ปรากฏเขาก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรนะคะ ทีนี้ทีมข่าวเราโทรไปต่อ ทางด้านของสถานบันเทิงก็ให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ บอกว่าคนก่อเหตุก็เป็นลูกค้าในร้านนี่แหละค่ะ ตอนแรกทะเลาะกับแฟนอยู่ที่นอกร้าน จนมีการกระทบกระทั่งกัน แล้วก็เอาปืนวิ่งเข้ามาไล่ยิงในร้าน ลูกค้าคนอื่นก็แตกตื่นวิ่งหนีกันชุลมุน แล้วสถานบันเทิงก็ขอไม่ให้ข้อมูลมากไปกว่านี้นะคะ แต่ว่าร้านเนี่ยถูกสั่งปิดชั่วคราวแบบไม่มีกำหนด
ครับ
เขาก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดเดี๋ยวให้ข้อมูลมากไป กลัวว่าจะโดนปิดยาวนั่นเองทีนี้ไปถามทางคุณตำรวจค่ะ
เออ
หลังจากที่ถูกกดดันอย่างหนักนะคะ ตอนนี้มี1คนจาก2คนที่เป็นคนยิงปืนเข้ามามอบตัวแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ ตีหนึ่งใช่ไหมคะ ปรากฏว่า เช้าวันรุ่งขึ้นฟ้าสว่างเนี่ย คนเสื้อสีแดงอะค่ะที่เดินข้ามโต๊ะข้ามเก้าอี้มาเนี่ยเข้ามามอบตัวนะคะ เอาปืนที่ยิงเนี่ยเอามาให้ตำรวจดูด้วยเป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องนะคะ แล้วท้ายที่สุดผู้ต้องหารายนี้ก็ใช้สิทธิ์ขอประกันตัวออกไป ส่วนเรื่องเนี่ยเกิดมาจากมีการกระทบกระทั่งกันเรื่องผู้หญิงค่ะ มีลูกค้าอีกโต๊ะหนึ่งมาขอชนแก้วกับแฟนเขา ผู้ต้องหาก็เลยออกไปหยิบปืนในรถ จอดอยู่หน้าร้านค่ะมายิงในร้าน และคาดว่าต้องการจะข่มขู่คู่กรณี ไม่มีใครเป็นอันตรายสาหัสนะคะ มีคนเจ็บเล็กน้อยในช่วงชุลมุน 2-3 คน แต่ว่าตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ เพื่อตามตัวผู้ก่อเหตุอีกคนนึงที่ชูสุดแขนใส่เสื้อสีดำชูสุดแขน แล้วก็
ครับ
รัวยิงปืนในสถานบันเทิงแห่งนี้คนนี้ละค่ะ
นี่ ครับ โอ้โห นี่ทำอย่างกับบ้านเมืองนี่ไม่มีขื่อมีแปนะ เหมือนในละครในหนังเลยนะครับ
ค่ะ